ตำนานศาลเจ้าลึกลับแห่งโอซาก้า ท่ามกลางป่าเขาในจังหวัดโอซาก้ามีศาลเจ้าลึกลับซ่อนตัวอยู่มากมาย และแต่ละศาลเจ้านั้นมีอายุมากกว่าพันปี และสถานที่เหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับการสักการะบูชาเทพเจ้า แต่ยังเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทวยเทพเทวา และพูดผีปีศาจ สวัสดีครับผมทักจาก Tux Story วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสบรรยากาศสุดหลอนของศาลเจ้าลึกลับในจังหวัดโอซาก้า ศาลเจ้าแห่งนี้มีชื่อว่าศาลเจ้าโอกามิ และที่ศาลเจ้าแห่งนี้มีตำนานเก่าแก่เล่าเอาไว้ว่า ถ้าผู้ใดนั้นเดินทางมาสักการะบูชาเทพเจ้าที่ศาลเจ้าแห่งนี้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ คุณจะได้รับพรสมปรารถนา แต่ถ้าหากคุณมีจิตใจที่มืดบอด คุณก็จะได้พบเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝัน นี่คือตำนานเก่าแก่ที่ชาวเมืองโอซาก้าเล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับ จุดกำเนิดของศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่น ศาลเจ้าในประเทศญี่ปุ่นนั้นเรียกว่าจินจะ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากกว่าพันปี ในสมัยก่อนผู้คนเชื่อว่าเทพเจ้านั้นสิงสถิตอยู่ในธรรมชาติ ภูเขา ต้นไม้ แม่น้ำ และก้อนหินขนาดใหญ่ บางแห่งจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อเคารพเทพเจ้าประจำสถานที่ต่างๆ ศาลเจ้าเหล่านี้จึงกลายเป็นศูนย์กลางของความศรัทธาของคนญี่ปุ่นในอดีต โดยเฉพาะพิธีกรรมและตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานมากกว่าพันปี ความเชื่อเรื่องเทพเจ้าและพูดผีปีศาจของชาวญี่ปุ่น แต่ละศาลเจ้าจะมีเทพเจ้าประจำอยู่ เช่น ศาลเจ้าที่เราอยู่ณตอนนี้ เชื่อกันว่าเป็นที่สิงสถิตของเทงงุ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งมีชีวิตกึ่งเทพ กึ่งปีศาจที่เฝ้าป่าแห่งนี้ และคอยลงโทษผู้ที่บุกรุกโดยไม่ให้การเคารพ และอีกตำนานหนึ่งได้กล่าวถึงอินาริ เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ผู้มีสุนัขจิ้งจอกเป็นผู้รับใช้ คนญี่ปุ่นมีความเชื่อว่าถ้าเห็นสุนัขจิ้งจอกสีขาวในบริเวณศาลเจ้า นั่นคือสัญลักษณ์ของความโชคดี สัญลักษณ์แห่งความมีโชคลาภอุดมสมบูรณ์ของการใช้ชีวิตนะครับ การบูชาและข้อห้ามภายในศาลเจ้า เมื่อเราเดินทางมาถึงศาลเจ้านะครับ ตรงประตูซุ้มทางเข้าเราจะต้องยืนตรงทำความเคารพก่อนนะครับ หลังจากที่เราเดินผ่านประตูซุ้มมาแล้ว เราจะต้องทำการล้างมือที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อน นี่คือขั้นตอนในการเดินทางมาขอพรกับทวยเทพเทวาที่ศาลเจ้านะครับ วันนี้ผมไม่ได้ล้างมือ เพราะว่าที่ศาลเจ้าแห่งนี้เป็นศาลเจ้าร้างนะ ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ ไม่มีนักบวช ดังนั้นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์จึงแห้งนะครับ ก็ไม่เป็นไรได้ยินอธิษฐานจิตไปละว่าน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์แห้งจึงไม่ได้ล้างมือนะครับ การมาขอพรกับเทพเจ้านั้นเราก็ขอพรในสิ่งที่เป็นความดีนะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ อย่าขอพรในสิ่งที่มันไม่ดีนะครับ เพราะว่าทวยเทพเทวาเขาคงไม่ช่วยให้เราทำในสิ่งที่ไม่ดีประสบความสำเร็จใช่ไหมครับ ดังนั้นการมาขอพรกับทวยเทพเทวาเราจะต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์และขอในสิ่งที่ดีงามเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับคนที่มาเยือนศาลเจ้าแห่งนี้และพบกับเหตุการณ์แปลกๆ เช่น มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในศาลเจ้าแห่งนี้ตอนพลบค่ำ และเขาก็ได้เห็นเงาปีศาจร่างสูงใหญ่ ที่มีหน้ากากคล้ายกับเทนงุ ยืนอยู่ที่หลังศาลเจ้า เมื่อเขากลับบ้าน เขาก็ฝันเห็นผู้ชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาบอกเขาให้กลับไปขอขมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้ ถ้าเขาไม่ทำ ชีวิตเขาจะมีอันเป็นไป รุ่งเช้าอีกวันหนึ่ง เขาก็ได้เดินทางกลับมาที่ศาลเจ้าแห่งนี้ และทำพิธีขอขมา หลังจากนั้นธุรกิจของเขาก็เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบผิดหูผิดตา และนี่อาจจะเป็นอาถรรพ์ ที่ทวยเทพเทวา ภูตผีปีศาจ ที่คุ้มครองศาลเจ้าแห่งนี้ ได้แสดงให้ผู้คนนั้นได้ประจักษ์ ว่าถ้าคุณก้าวย่างเข้ามาในสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คุณจะต้องทำความเคารพและยำเกรง ศาลเจ้าไม่ใช่แค่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นสถานที่รวบรวมตำนานต่างๆ เรื่องเล่าไว้มากมาย ความเชื่อและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนับพันปี ทุกย่างก้าวที่คุณเดินภายในศาลเจ้า คุณอาจจะได้สัมผัสถึงพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเดินตามคุณมาก็ได้ หรืออาจจะมีดวงตาที่จับจ้องมองทุกกริยาท่าทางของคุณภายในศาลเจ้า ดังนั้นถ้าคุณเดินทางมาสักการะบูชาเทพเจ้าที่ศาลเจ้าไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าร้าง หรือว่าศาลเจ้าที่เต็มไปด้วยผู้คน จงให้ความเคารพและปฏิบัติตามกฎระเบียบของศาลเจ้านั้นๆให้อย่างเคร่งครัด ถ้าคุณไม่อยากเจอดี เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่ามีใคร หรืออะไรกำลังจ้องมองคุณอยู่ จากเงามืดของต้นไม้เหล่านั้น หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ออกไป แล้วพบกันใหม่บนเส้นทางลึกลับแห่งญี่ปุ่น ผมทักจาก Tux Story ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Day one of investigation. These walls feel different than the rest. Equipment showing strange readings, but that's what brings out my best. Something's wrong. Distant footsteps. Every time I turn around, something shifts out of place. Can't explain what I just saw, my heart starts to race. They move when I look away. They move. Nothing stays where it should stay. Should stay. Am I losing my mind today? Night three still documenting. The temperature keeps dropping low. My recordings catch voices speaking, words I never want to know. Help me, please. Scientific methods failing, can't trust what I see. All my training means nothing when it calls to me. They move when I look away. They move.
Nothing stays where it should stay. Should stay. Am I losing my mind today? Running out of explanations. Everything I know is wrong.